สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เช้าที่ 8 นะครับเดือนธันวาคมนะครับ เป็นวิดีโอ ตอนที่ 2 นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเราจะพยายามออกทางเส้น ถนนรังสิตนครนายกคลอง 3นะครับก็จราจรติดขัดมากมายเหลือเกินนะครับ จึงต้องเลี่ยงมาสู่ทางลัดนะครับและก็ เราก็จะรายงานผลนะครับใน รูปแบบ จราจรหลากหลายรูปแบบนะครับ ซึ่ง วันนี้นะครับเราจะยึดตัวเลข เรียลไทม์นะครับกิโลต่อลิตร นะครับ ดังที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ เรา จะให้เห็นว่า ผลต่างนะครับการวัดแบบเรียลไทม์นะครับ เมื่อเทียบกับ การใช้น้ำมัน เปล่าๆนะครับซึ่ง ท่านผู้ชมนะครับท่านใดที่ใช้ Ranger 3.2 ตัวนี้นะครับ ท่านก็จะเห็น ตัวเลขโดยพื้นฐานน้ำมันอยู่แล้วนะครับ ผมเองก็จะ ไม่เปรียบเทียบ กลับไปกลับมาให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ก็จะให้ท่านผู้ชม ยึดรถท่านเป็นหลักนะครับและก็ ดู หลังจากที่ผสมในระบบ ngv tfc นะครับเป็นการเปรียบเทียบกัน เพื่อท่านผู้ชมจะได้ รับรู้ว่า ในขณะที่ ท่านขับน้ำมันเปล่าๆเมื่อเทียบกับในระบบ ngv tfc แล้ว ให้ผลแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ครับ เราก็จะขับกันแบบ ในชีวิตประจำวันนะครับ หลากหลายรูปแบบนะครับซึ่ง โดยพื้นฐานแล้วตัวผมเอง ก็ไม่ได้ขับ รถในสภาพจราจรแบบนี้ทดสอบให้ ท่านผู้ชมได้เห็นกันบ่อยครั้งนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสนะครับที่ รถถนนรังสิตนครนายกติด